Laikar let no no Lobo no สงสารลูกนกจังเลยหล่นมาจากไหนไม่รู้ Laikar two no สองแสบนั่งดูลูกนก หล่นมาจากไหนไม่รู้เนี่ย นี่ Laikar นี่ no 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 Laikar no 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 Lobo no Lobo คาบได้วิ่งแล้วเอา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  เน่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 กัดกันลูกนกวิ่งหนีแล้วโอเค Laikar don't jump no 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 give for me no แย่งกันแล้วก็กัดกันนะสองแสบเนี่ย Laikar no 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 Lobo no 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 get it.